ถ้าคุณอยากทำ personal branding นะครับ หรือทำช่องที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวคุณนะครับ หรือเพื่อทำช่องเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรบางอย่างนะครับ แต่คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ คลิปนี้แหละครับมีคำตอบที่สำคัญนะครับคำตอบที่คุณได้นะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่คุณทำได้ไม่รู้จบเลยนะครับ เนื่องจากนะครับผมเองนะครับก็กำลังเริ่มต้นทำ personal branding เหมือนกันนะครับ ดูได้จากยอดผู้ติดตามนะครับที่มีน้อยนิดมากๆนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็เลยต้องศึกษาแนวทางในการทำ personal branding นะครับกับแนวทางการหาคอนเทนต์นะครับ เพื่อให้ผมได้คอนเทนต์ที่มันเป็นตัวตนผมจริงๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับคอนเทนต์ก็จะไม่ตันนะฮะซึ่งผมคิดว่าแนวทางที่ผมหามาแล้วก็ประยุกต์ใช้มานะครับ ที่กำลังจะนำเสนอคุณเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ที่สุดนะครับ ซึ่งผมได้ลองใช้แล้วมันก็มีประโยชน์กับผมนะฮะซึ่งมาดูที่ผมจะเอาพุทให้คุณกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้ผมจะพาจับมือทำนะครับ ซึ่งผมอยากให้คุณนะครับไปลองฟังทฤษฎีนะครับของคลิปก่อนหน้านะครับ ที่ผมทำด้านทฤษฎีเอาไว้นะครับ เพื่อให้คุณจะได้เข้าใจขั้นตอนเหล่านี้มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็แปะไว้ที่ใต้ description ด้วยนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณมาจับมือทำเลยนะครับ เพื่อให้ได้หน้าแบบเป็นไวท์บอร์ดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะพาคุณมาจับมือทำด้วยไวท์บอร์ดของแอปนะครับ ที่ชื่อว่า ClickUp นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ ก็คลิกลิงก์สมัครสมาชิกที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งเมื่อคลิกมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็คลิกสมัครสมาชิกด้วยอีเมลตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคุณสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ คุณจะได้เมนูหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะได้อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทั้งสองแบบเลยนะครับ ว่าการเข้าถึงไวท์บอร์ดเข้าถึงตรงไหนนะครับ มาเริ่มกันที่หน้าตาแบบที่มี sidebar แนวตั้งแบบนี้ก่อนนะครับให้คุณมาที่ More นะครับ จากนั้นคุณก็จะเห็นว่ามีไวท์บอร์ดตรงนี้นะครับ คุณก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นคุณก็กด create whiteboard ตรงนี้นะครับ หรือคลิกข้างบนตรง new whiteboard ตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวผม create มาหนึ่งอันนะครับ นี่นะครับ คุณก็จะได้หน้าไวท์บอร์ดมาแล้วนะครับอ่ะถ้าถ้ามันปิดไปเมื่อกี้ คุณก็มากดตรงใหม่ตรงนี้นะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มใช้งานกันนะฮะสำหรับคนที่เป็นเมนูอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ คือเมนูจะไม่มีอ่าบาร์แนวตั้งสีดำตรงนี้นะฮะ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งไวท์บอร์ดก็จะอยู่ตรง More ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่ไวท์บอร์ดนะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ กด create whiteboard หรือกด new whiteboard แบบนี้นะครับ นี่ฮะ หน้าตาไวท์บอร์ดก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าอันนี้เป็น pop up คุณสามารถคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อขยายเป็นเต็มจอได้ อย่างนี้นะครับ คุณก็จะได้ไวท์บอร์ดที่เหมือนกันทั้งสองเมนูนะครับ เพราะว่าทั้งสองนี้มันต่างกันแค่เมนูนะครับ เป็นเวอร์ชันเอ่อ beta กับเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ผมอยากให้คุณนะครับ list หัวข้อที่เกี่ยวกับตัวคุณนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ ทั้งสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่งี่เง่าตลก หรืออะไรก็ตามนะครับ เขียนออกมาให้หมดเลยนะครับ เพราะบางเรื่องนะครับที่เรามองดูว่ามันตลกหรืองี่เง่า แต่ถ้าคุณเห็นนะฮะคอนเทนต์หลายๆอันนะที่ดูว่าเหมือนว่าไม่น่าจะมียอดวิวกับมียอดวิวได้เป็นล้านอย่างเงี้ยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่า ไปตัดอะไรทิ้งนะครับ ก็เขียนทุกอย่างที่เป็นตัวตนของคุณออกมานะครับอ่าโดยการเริ่มเขียนนะครับอ่ะให้คุณมาที่ เอ่อ เทคตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้ดีกว่าใช้เป็น shape ดีกว่า มาเป็น shape นะครับ คุณก็คลิกไปนะครับ แล้วก็จิ้มลงไปที่จอนะครับ เสร็จแล้วคุณก็เขียนอะไรที่เกี่ยวกับเอ่อตัวตนของคุณหรือสิ่งที่คุณถนัดหรือสิ่งที่คุณชอบนะครับอ่ะอย่างเงี้ยผมถนัดแอปนี้เลย ClickUp นะครับ ผมก็เขียน ClickUp ไปก่อนแบบนี้นะฮะ ซึ่งจากตัวอย่างตอนต้นคลิปผมใช้เป็นรูปวงกลมนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่กินพื้นที่ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยน shape เป็นวงกลมอ่ะคุณก็มาเปลี่ยนวงกลมแบบนี้นะฮะ แค่นี้เลย แล้วคุณก็ปรับมันได้นะครับนี่ครับ ย่อขยายมันได้เลยนะฮะ แล้วถ้าคุณคิดอะไรออกอีกนะครับ เกี่ยวกับตัวคุณ คุณก็ สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ คุณอาจจะจิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วพิมพ์ใหม่ไปนะครับ เดี๋ยวผมลบก่อน หรือคุณจะจิ้มที่ หัวข้อนี้นะครับ แล้วก็กด control D นะครับ หรือจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Duplicate นะครับ ก็คือ Control D นั่นเอง เนี่ยมันก็จะสร้างมาใหม่อย่างนี้ฮะ แล้วคุณก็ พิมพ์หัวข้อต่อไปที่เกี่ยวกับตัวคุณได้เลยนะครับอ่ะก็จะมีที่นี่อย่างนี้หัวข้อของตัวผม ก็พิมพ์ไปนะครับ แบบนี้ แล้วคุณก็ทำแบบนี้นะฮะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี้ไปเรื่อยๆไล่ไปทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับเริ่มขั้นแรกก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับหรือถ้าคุณใช้กระดาษคุณก็เขียนมือนะครับแล้วก็วาดวงกลมล้อมรอบไว้แบบนี้ ทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆอ่ะ ส่วนของผมผมจะสมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเอาตัวอย่างเต็มมาเลยนะครับ นี่นะครับก็คือตัวอย่างเต็มของผมนะครับก็จะได้หัวข้อต่างๆมากมายตามนี้เลยนะครับ เมื่อคุณได้หัวข้อมาจนครบแล้วนะครับขั้นถัดไปนะครับสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือคุณเขียนเป้าหมายนะครับว่า คุณ ต้องการ จะให้ช่องของคุณหรือ branding ของคุณเนี่ยสื่อว่าคุณคือใคร หรือคุณเป็นอะไรนะฮะ อย่างตัวอย่างของผมผมต้องการจะเป็นที่หนึ่งในการสอนผู้คนนะฮะเดี๋ยวผมจะ ก๊อปมาให้ดูนะครับว่าเป้าหมายของผมคืออะไรอ่ะว่าผมแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมใช้วิธีให้คุณ สร้างเป็น shape ใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวสร้าง shape ใหม่ขึ้นมานะครับอ่าแล้วคุณก็พิมพ์เป้าหมายไปนะครับ ส่วนของผมก๊อปมาก็วางแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น shape ที่มีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะฮะ อ่าแล้วขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ อ่าฟอนต์ก็เอาใหญ่หน่อยแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะเท่านี้ผมก็ได้เป้าหมายของผมมาแล้วนะก็คือเป็นที่หนึ่งในการสอนและช่วยเหลือคนเพิ่ม product เพิ่ม personal productivity นะฮะในการทำงานและการใช้ชีวิตอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็แล้วแต่เป้าหมายของตัวคุณนะครับ ที่อยากให้คนมองคุณว่า personal branding ของคุณคืออะไรนะครับ แล้วเมื่อคุณเขียนเป้าเสร็จแล้วนะครับ ขั้นถัดมานะครับ คุณก็มาดูนะครับว่า สิ่งที่คุณได้ list ไว้เนี่ยหัวข้อต่างๆเนี่ยหัวข้อไหนบ้างที่จะพาคุณมาถึงเป้าหมายนั้นนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถทำได้โดยการใส่สีให้มันนะฮะอ่ะแบบนี้เดี๋ยวผมจะใส่สีฟ้าให้มันแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ผ่านใช่ไหมฮะอ่ะอันนี้ผ่านแบบเนี้ย อันนี้ช่วยให้ผมถึงเป้าหมายอ่ะอันนี้อันนี้ช่วยในเรื่อง productivity อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะพยายามมองเรื่องเอ่อ personal productivity เป็นหลักนะครับอ่ะซึ่งผมก็จะไล่หาไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะอย่างนี้ผมว่าใช่นะครับอ่ะนี่ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับอ่ะถ้าคุณใช่หลายอันคุณสามารถลากข้อแบบนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนสีทีเดียวได้นะครับ แบบนี้อย่างนี้นะฮะใช่ อันนี้ใช่นะฮะ อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับ แบบนี้ หนังสืออ่ะใช่นะครับ เนี่ยครับเท่านี้คุณก็จะเห็นเอ่อเรียกว่าตัวตนของคุณที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ก็คือสีฟ้านั่นเอง หรือคุณจะแบบเอ่อไม่อยากใช้สีฟ้าคุณจะใช้ปากกาขีดก็ได้ครับ สมมติคุณใช้กระดาษใช่ไหมฮะคุณอาจจะใช้เป็นตัวปากกามาขีดไว้นะฮะเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดู ซึ่งในไวท์บอร์ดนี้ก็มีปากกาเหมือนกันนะฮะคุณก็ติ๊กถูกแบบเนี้ยติ๊กถูกแบบเนี้ยนะฮะถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนสีคุณใช้เครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาออกไปก่อนนะครับ หรือคุณจะใช้วิธีลากเส้นเชื่อมโยงก็ได้นะครับนี่นะฮะอ่ะเป็นลูกศรของผมลูกศรก็ลากเส้นเชื่อมโยงอย่างนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเส้นแป๊บนะฮะเอาเป็นเส้นตรงเลยอย่างนี้นะฮะก็ลากเส้นเชื่อมโยงเห็นไหมฮะซึ่งเส้นตอนนี้มันเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้มันเด่นๆหน่อยนะฮะก็เอาเป็นเส้นสีสีส้มแล้วกันอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะซึ่งคุณก็สามารถลากลากเชื่อมโยงได้นะฮะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับอาจจะต้องการเห็นภาพความเชื่อมโยงที่ชัดเจนนะครับ เพื่อช่วยให้การทำงานของสมองนะครับ มันผูกได้มากขึ้นในรูปแบบของ mind map นะฮะก็ใช้ลูกศรแบบนี้ได้นะฮะอย่างนี้นะฮะหรือเอาให้ดี คุณก็ขยับมันมาได้ฮะขยับแบบนี้นี่ฮะแล้วคุณก็ขยับทั้งหมดนี้ออกมาเดี๋ยวผูกมาใหม่นะฮะคุณก็ขยับทั้งหมดนี้ออกมาแบบนี้นะฮะแบบนี้ ผูกไม่ติดแป๊บนึงนะฮะติดหรือยังติดแล้วนะฮะ ขยับมาเรื่อยๆนะฮะ เห็นนะครับแบบนี้นะครับคุณก็จะได้เฉพาะหัวข้อที่เกี่ยวโยงกับเป้าหมายคุณจริงๆแบบไม่ต้องมาคอยไล่ดูสีข้างบนแล้วเพราะว่าคุณเชื่อมโยงมันด้วย mind map แบบนี้แล้วนะครับ อ่ะนะฮะ ซึ่งสิ่งที่คุณได้มาตอนนี้นะครับมันก็คือ topic หลักๆของคุณ topic หลักๆที่เกี่ยวกับตัวตนคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งแค่นี้นะครับคุณก็สามารถนำ topic พวกนี้ไปเขียนเป็นคอนเทนต์ได้แล้วนะครับอ่ะอย่างเช่นเติมคำว่า คืออย่างเงี้ยอ่ะ จี ที ดี คือ ไอ เอ็น เอฟ เจ คือ ClickUp คืออะไรแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถทำได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วที่ผมจะสอนไม่ได้สอนเอ่อ เรียกว่าไงไม่ได้สอนให้แค่เติมคำว่าคือหรือเติมคำว่าอย่างไรเติมคำว่าเพราะอะไรประโยชน์อะไรพวกนี้นะครับไม่ได้สอนผมจะสอนในการแตก sub topic อีกทีนึงซึ่งก็ง่ายๆครับทำเหมือนกันเลยนะฮะก็ในเมื่อมันเป็น mind map มาแล้วใช่ไหมครับคุณก็แตกออกไปอีกนะฮะอย่างเงี้ยคุณก็แตกออกไปอีก อย่างเรื่องนี้มีอะไรที่มาเกี่ยวข้องอีกนะฮะก็มีการจดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ การจด จดแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขยายก่อน นี่นะฮะอย่างนี้ตอนนี้มีการจดเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเดี๋ยวผมก็จะสร้างความเชื่อมโยง ก็คือเหมือนแตกย่อยลงไปอีกระดับหนึ่งนะฮะ อย่างเงี้ยมีการจดเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มี เรียกว่าเป็น framework อีกตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง นะฮะอันนี้อันนี้คือเป็นเรื่องของของเอ่อ ที่ผม จะต้องสอนนะครับคุณอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับก็ไม่เป็นไรเนี่ยคุณก็แตกย่อยมาแบบเนี้ยแตกย่อยไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมไป copy ที่ผมแตกย่อยมาจนเสร็จแล้วมาวางนะฮะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะวางข้างล่างแล้วกัน นี่ฮะจะเห็นว่าหัวข้อเมื่อสักครู่นะครับก็คือ จี ที ดี เคลียร์หัวของผมนะครับก็ แตกย่อยมาได้อีกหลายหัวข้อเลยเห็นไหมฮะ และถ้าในในเมื่อคุณได้หัวข้อมาเพิ่มขนาดนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าเป็น sub topic นะครับ ส่วน ระดับแรกก็จะเป็น topic นะฮะตอนนี้คุณได้ sub topic มาแล้วแต่ sub topic คุณนะครับก็ยังสามารถแตกออกไปได้อีกอ่ะอย่างเช่น อย่างเงี้ยอย่างเช่นตัว ดี โอ อาร์ framework ของผมผมยังแตกย่อยออกไปได้อีกแบบนี้ นะฮะ ซึ่ง ซึ่งแตกย่อยได้แบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งเรื่องสีเรื่องอะไรนี้คุณไปปรับแต่งได้ตามที่คุณต้องการเลยนะครับแล้วคุณจะเห็นว่ามันก็แตกย่อยไปได้แบบเรื่อยๆไม่รู้จบเลยนะครับ นอกจากแตกย่อยไปได้เรื่อยๆไม่รู้จบแล้วนะครับ คุณยังใช้วิธีการนำหัวข้อมา เชื่อมโยงกันเพื่อสร้างคอนเทนต์ใหม่ได้อีกอ่ะซึ่งเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่าคุณจะได้วงกลมๆแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายเลย ถ้าคุณทำเสร็จนะครับ มันจะได้เยอะแยะมากมายเลย แต่คุณก็เริ่มทำทีละหัวข้อแบบผมก็ได้นะครับ จะได้ไม่งงนะฮะ แต่เมื่อคุณทำไปถึงจุดหนึ่งสมมติคุณคิดว่าคุณตันแล้วอ่ะไม่มีเนื้อหาใหม่ๆที่ให้ทำแตกออกไปแล้ว อีกเทคนิคหนึ่งก็คืออ่ะซึ่งเรียกว่ามีสี่ขั้นแล้วกันนะครับ ขั้นแรกก็คือขั้นที่คุณเลือกหัวข้อเดียวเนี่ยมาเลยมาใช้งานเลย อย่างเช่นอ่ะ จี ที ดี เคลียร์หัวก็อาจจะเติมคำว่า จี ที ดี เคลียร์หัวคืออะไร จี ที ดี เคลียร์หัวมีประโยชน์อย่างไร จี ที ดี เคลียร์หัว เอ่อ เรียกว่าเหมาะกับใครอะไรแบบนี้มันก็คือเป็นการเติมทำให้มีความน่าสนใจให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนี้คุณก็มาเติมได้ แต่คุณอ่ะ สามารถเลือก topic หรือหัวข้อเนี่ยได้มากกว่าหนึ่งอันนะเมื่อกี้สักครู่นะครับผมยกตัวอย่างในการเลือกแค่หัวข้อเดียว คุณสามารถเลือกเอา จี ที ดี เคลียร์หัวมารวมกับการจด ก็จะเป็น จดอย่างไรให้เคลียร์หัว หรือจดอย่างไรให้ถูกหลักการ จี ที ดี เนี่ยคุณจะได้คอนเทนต์เพิ่มมาอีกหนึ่งอันแล้วเห็นไหมครับ หรือคุณจะใช้วิธีการ เชื่อมโยงมากกว่าสองเมื่อกี้ จี ที ดี การจด ClickUp อ่ะผมจะใช้สามอันนี้ คุณจะจดลง อันนี้ว่าใช้ วิธีการจดลงบนแอป ClickUp ตามเทคนิคเคลียร์หัวหรือ จี ที ดี แบบเนี้ยคุณจะได้คอนเทนต์ใหม่เพิ่มอีกแล้วเห็นไหมฮะซึ่งคุณนะฮะสามารถเชื่อมโยงกันไม่จำเป็นจะต้องมาเป็น mind map เดียวกันก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าบางเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีมันมักจะกระโดดข้ามวงนะฮะ อย่างเช่นสมมติผมคิดเล่นๆแล้วกันนะ เอา จี ที ดี เคลียร์หัวแต่กระโดดข้ามวงไป ไปเป็นอะไรดี ไปเป็น book อย่างนี้อ่ะ ก็จะเป็นการรีวิวหนังสือ จี ที ดี อะไรแบบนี้มันก็จะข้ามเรื่องไปแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณก็จะได้คอนเทนต์แบบเห็นไหมฮะมันจะได้แบบไม่รู้จบเลยเพราะว่าวงกลมๆที่คุณมีนะมันจะเชื่อมโยงกันได้แบบโอ้โหยกกำลังเลยนะครับ หวังว่าวิธีการที่ผมแนะนำนะครับ จะมีประโยชน์กับคุณนะครับ ในการหาตัวตนหรือหาหัวข้อที่เพื่อมาทำเอ่อ personal identity ของคุณนะครับ แล้วก็เอาไปทำคอนเทนต์ต่อได้นะครับ จากตัวอย่างของผมนะครับ ถ้าคุณ สนใจในหัวข้อไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเนื้อหา ในแนวนี้ทั้งหมดให้คุณได้ ศึกษากันนะครับ สวัสดีครับ